นี่เพื่อนๆวันนี้ทำแกงไก่มาฝาก
อุ้ยจริงอ่ะนี่คืออะไรอ่ะน่าอร่อยจังเลย
แกงไก่ลองชิมกันดูก่อน
ไหนอะแกะได้เลยได้ไหม
กินกันเลยไม่ต้องเกรงใจ เอาเลยเอาเลย
กินได้เลยไหมอ่ะ
กินได้เลยไม่ต้องเกรงใจเต็มที่เต็มที่
อร่อยอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ
กินอะไรกันอ่ะ อันนี้เราก็ทำเป็น เฮ้ย แกงส้มชะอมกุ้งดีกว่า เพื่อนน่าจะเชื่อ
เฮ้ยยังทำอะไรอ่ะ
มาซื้อข้าวให้แม่
โหนึกว่าทำเองที่แท้มาซื้อเซเว่นนี่หว่า
นั่นน่ะดิคิดว่าทำเองงั้นเนี่ย
นี่ไงเพื่อนๆวันนี้เราทำอาหารมาฝากแกงส้มชะอมกุ้งเดี๋ยวเราแกะให้กินนะ
รสชาติของคุณอ่ะ ซื้อมาจากเซเว่นปะเนี่ย
เราทำเองกับมือ
แต่เราเห็นนะ
เห็นอะไรก็เราเป็นคนทำมากับมือ
เจมส์ก็เห็น
จริงๆเรารู้แต่แรกแล้วล่ะ ว่าเธอซื้อแกงส้มมาจากเซเว่น แต่ถ้าเธออยากเรียนรู้วิธีทำอาหารจริงๆมาที่บ้านก็ได้เดี๋ยวเราจะช่วยสอน
เราขอโทษเราก็แค่อยากให้เพื่อนยอมรับในตัวเรา เราเลยต้องโกหกแบบนี้
แล้วเราฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะเราก็อยากทำกับข้าวเป็นนั่นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้เราไปเก็บข่ากับตะไคร้กัน
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ต้องเดินไปดู
เฮ้ยนั่นไงตะไคร้ปะน่ะ
ใช่ใช่
ตัดเลยไหมเจมส์
ตัดเลย
ระวัง นี่เหรอ
ตัดแค่นี้ก็พอ
ได้ไหมอ่ะ
ได้ ได้แล้วแก้ม
แล้วไปไหนต่ออ่ะ
เดี๋ยวเรามาเก็บใบมะกรูดลูกมะกรูดแล้วก็ใบโหระพากันนะ
โอเค
องุ่นกับแก้มเก็บใบโหระพาหน่อย
อันนี้เหรอ
เอาเยอะไหม
เอาไม่เยอะมาก
ตัด
สัก3-4ก้าน
ตัดนี่เลย พอไหมอ่ะ
พอแล้ว
อันนี้ พอยัง
ตอนนี้ก็พอแล้ว
แล้วเราจะเอามะกรูดกับใบโหระพาไปทำอะไร
อ๋อ ผิวมะกรูดจะเอาไปทำพริกแกง ส่วนใบมะกรูดกับใบโหระพาจะเอาไปเพิ่มความหอมของน้ำแกง
อ๋อ
ขั้นตอนการทำเครื่องแกง นำวัตถุดิบไปล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นนำข่าตะไคร้หอมแดงมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ นำผิวมะกรูดลงไปตำให้ละเอียด และใส่ข่าตะไคร้หอมแดงกระเทียมลงไปตำให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ให้ใส่พริกป่นลงไปตามความเผ็ดที่ชอบ จากนั้นตำต่อจนละเอียดเป็นเนื้อเดียวกัน วิธีการทำแกงไก่ใส่มะเขือเปราะ หั่นมะเขือเปราะและไก่เป็นชิ้นพอดีคำ
ระวังมีดบาดมือนะองุ่น จ้า
นำกะทิลงไปเคี่ยวให้แตกมัน จากนั้นนำเครื่องแกงที่เตรียมไว้ลงไปผสมกับกะทิให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันแล้วให้เติมน้ำเปล่าลงไปและรอจนเดือด เมื่อน้ำเดือดให้ใส่ไก่ลงไป ใส่มะเขือเปราะและคนให้เข้ากัน และคอยสังเกตความสุกของมะเขือ เมื่อมะเขือเปราะสุกให้ใส่พริกหยวกและใบโหระพาลงไปเพื่อให้แกงมีความหอมมากยิ่งขึ้น คนให้เข้ากัน จากนั้นราดกะทิลงในหม้อก็จะเสร็จสมบูรณ์
ว้าว น่ากินจัง